วันนี้เรามาดูชุดถุงลมแปะบาร์บล็อกแท้ถังสแตนเลสปั๊มแท้ VR คู่กับชุด Memory ของ Accuair เหมือนเดิมนะครับ คันนี้ก็เป็นคันที่ 103 ของทางกลุ่มแล้วนะครับ พร้อมล้อ CVX ขอบ 20 เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ เบอร์ 3 ครับ คันนี้จัดพร้อมกับโช้คสตัดปรับเกลียว head drive ปรับแข็งอ่อนได้ 32 ระดับด้วยนะครับ เบอร์ 2 ครับ อันนี้เป็นระดับวิ่งใช้งานนะครับ เบอร์ 1 ครับ อันนี้เป็นระดับวิ่งเตี้ยนะครับ กองครับ ขอบอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ ใช้งานสะดวกมากๆ ขอบคุณครับ